สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้นะครับก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง Scream เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง โดย Scream นะครับเป็นการ์ด pool 5ที่มี 2 Energy และ 2 Power มากับความสามารถก็คือทุกครั้งครับผมที่การ์ดฝ่ายตรงข้ามย้ายเนี่ยจะขโมย 2 Power มาจากการ์ดใบนั้นทำได้แค่1ครั้งต่อ1 turn ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เอามาช่วยต่อต้าน deck move ได้อีกระดับหนึ่ง หรือว่าเราจะทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้าม move เองก็ได้ และ Scream ก็จะได้ power เพิ่มด้วย โดยกล่องสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมี Man-Thing และ Morbius M Morbius Man-Thing ก็เป็นการ์ดที่เก่งนะ อยู่กับ deck ลดพลังได้อย่างดี Morbius ก็เป็น tech การ์ดที่ดีครับกันเซล่ากันโลกิได้อะไรอย่างนี้เนาะก็น่าเปิด ซึ่งสัปดาห์นี้แน่นอน Scream ผมไม่รอดแน่มาโดนสักทีหนึ่งแต่อย่าการันตีอีกได้ไหม ขอร้องเหลืองบให้ไปทำแบบคลิปการ์ดใหม่ต่อบ้างนะ เดี๋ยวจะต้องข้ามกันนะ มากล่องเดียวมาครับ Scream ครับคลิปนี้จบๆไป ลุ้นนานจัง เรียบร้อยนี่ไม่ใช่ Scream ที่ผมรู้จักแน่ๆ โอ้ยล้างไม่ดีเลย Scream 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 นี่ก็ไม่ใช่ Scream แย่นะทุกคน3กล่องก็ยังดี อย่าเหมาเลยขอร้อง ผมเหมามา2รอบแล้วปะ มันจะแย่นะ โอเค3กล่องไม่แย่เท่า4กล่อง โอเคเราก็ได้ Scream มาแล้วสำหรับ decklist ของ Scream ในคลิปนี้จะเป็น deck อะไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ deck For Scream ครับผม เป็น deck ที่เน้นการ move เป็นหลักนะ จะเห็นได้ว่าการ์ดทุกใบเนี่ยต้อง move สักอย่างอะต้องมีคำว่า move อะยกเว้นอะไรอ่อนแล้วกันนะฮะ มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบนะครับ ใบแรกเป็น Kingpin ครับผม ถ้ามีการ์ดใดย้ายมาก็ตามโดนลด2 power ซึ่งเราก็ combo Kingpin ได้กับทั้ง Polaris Spiderman แล้วก็ Strygon Aero เลย Magneto ก็ได้นะ เรียกได้ว่าเป็น drop หนึ่งที่ค่อนข้างดูดีใน deck นี้นะ ต่อมาเป็น Hydra Bob ครับผม เอาไว้ถ้า Snap ย้าย แล้วก็เป็น1ที่ได้5คือเก่งอยู่แล้ว ถ้าย้ายไปเข้า Kraven ก็เก่งขึ้นอีกนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กด Snap ก็ไม่ย้ายหรอก 1-5 ก็เก่งพอแล้วนะฮะ ต่อมาก็ Scream ครับผม การ์ดได้ใหม่เลยนะฮะ ถ้ามีฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เกิดการย้ายเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม จะขโมย2 power มาเลย เท่ากับว่า Scream เนี่ยได้ทำงานแค่1ครั้งเนี่ย value เขาก็จะกลายเป็น 2-6 แล้วนะ เพราะว่าอีกฝ่ายเสีย2 เราได้อีก2 แล้วเรามีอยู่2 เป็น 2-6 แล้ว ถ้าอีกฝ่ายย้ายอีกก็จะเป็น 2-10 เลย value เรียกได้ว่า2ทีก็คือแบบ เวอร์แล้วอะ่ะ ก็เป็นการที่เก่งน่าดูจะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวไปดูใน gameplay กัน ต่อมาก็เป็นคลาเวนเรา deck move อยู่แล้วนะ move เยอะมากคลาเวนจึงเก่งมากๆนะ combo ได้กับทั้งบ๊อบซิลโพลิส Spiderman สเต็กกอน Aero Magneto เลยนะทุกใบเก่งจัดๆและเพิ่ง buff มาเป็น3 power ด้วยและน่าเล่นสุดๆ ต่อมาก็เป็นซิลผมเป็น 2-5 ที่เก่งอยู่แล้ว และยังสามารถเล่นกับคลาเวนได้ดีมากๆด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นโพลาริสผมย้าย 1-2 จี้มานะก็เล่นกับ Scream กับคลาเวนนั่นแหละฮะ ต่อมา Spiderman นะครับเหมือนโพลาริสเลยเล่นกับ Scream กับคลาเวนเหมือนกันเป๊ะ ย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามมา ต่อมาเป็นไมล์โมเรสผมถ้ามีการ์ดที่ถูกย้ายเนี่ยจะเหลือ1จี้ก็เป็น1จี้ได้6ก็คือเก่งอยู่แล้ว deck เราย้ายไม่ยากครับ ต่อมาสเตกอนนะผมหน้าที่เขาก็คือเหมือนคล้ายๆกับโพลิสกับ Spiderman แหละเอามาเล่นกับ Scream กับคลาเวนครับแล้วก็ 4-7 ไม่แย่ปั่นป่วนตัวชั่นอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดีจากการที่ move ไปทางขวา1ทีนะฮะ ไปต่อมาเป็น Aero ครับผม move การ์ดล่าสุดของพื้นที่การ์ดล่าสุดของอีกฝ่ายมาอย่างพื้นที่นี้นะก็หน้าที่คล้ายๆสเตกอนแต่ว่า move ไปไหนก็ได้นั่นเองก็เขาเล่นกับคลาเวนกับ Scream ได้ค่อนข้างดี Kingpin ก็ด้วย จริงสเตกอนก็ได้ Kingpin ได้ดีนั่นแหละ ต่อมาเป็นอะไรออดครับผม อะไรออดเนี่ยจะเก่งก็คือเราเปิดก่อนแล้วเราก็เป่าฟู่ลบข้อความใช่ไหมซึ่ง deck เราเป็น deck move เราจะเน้นโตแค่สัก1เลนก็ได้นะฮะด้วยความที่มี Scream มาช่วยทำให้โตได้ไม่ยาก แล้วเราก็เอาอาร์ออดเป่าฟู่ไปเลยนะแก้ทางดีเหมือนกันปิดเกมได้ดี และสุดท้าย deck ครับผม Magneto ก็เป็นการปิดเกมที่ดีมากๆเหมือนกันถ้าเราเล่น Magneto เล่นกับคาเว่นหรือ Kingpin เนี่ยโดนเหยียบไม่พัก Scream ดูดซวบมาคือ combo แบบโบบะโบบะมากๆเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูใน gameplay กันเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยรบกวนด้วยนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผมเข้าสู่เกมกันเลยครับเปิดมา location แรกเป็น Big House ผมเปิดด้วย Hydra Bob ไปก่อนแล้วกัน Kingpin เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเล่นไหนดี turn หน้า มือเรามีทั้งสเตรกกอนแล้วก็อาริออด ถ้าอย่างนั้นนะอยากเล่น Kingpin ขวาสุด โอเค มันจะไม่ได้ ผมสเต็กกอนปัดเข้า Kingpin ไม่ได้ไงถ้าอย่างนั้นนะ หรือผมโลภได้ไหม เพราะทางซ้ายเป็น Big House เราเล่นสเตรกกอนไม่ได้ไง เล่น Magneto ไม่ได้ไง อีกฝ่ายเปิดมาด้วยมิสเตอร์ซินเนสเตอร์ครับ Big Tower แจ่มมากบอกเลย อย่างนี้คิวและ มี Kingpin ด้วยเจ้าของที่มาเอง อีกฝ่ายมันจะเป็น deck แพทชิออต โอ้ Scream มาช้าไปอะดิ ไม่เป็นไร โอ้โหเบนครับอิ่มๆแต่เราไปปัดให้กะลอก ปิ้ว โดนเหยียบไปเรียบร้อย อุ้ยอย่างนี้เราเล่นโพลาริสกับ Scream ได้ Scream กลาง โพลาริสดึงซ้ายไหมถ้า play ปิดเราจะเป็น Magneto ขวา ดึงวูเบนเข้าขวาได้ Scream ได้ power เป็น4โพลาริสดึงมา1ใบ โอเคทางซ้ายเขาตันแล้ว ดูดสเควอร์เกิลมาฉกอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นแพทรอดจริงด้วยครับ โอเคทางซ้ายเขาแพ้เราแล้ว แล้วเราอาร์เลออดไง นี่ไม่ใช่อาร์เลออด Magneto ที่จริงอาร์เลออดก็น่าเล่นนะแต่ Magneto เพิ่ม power ให้ Scream ได้แถมมีฟิกทาวเวอร์กับ Kingpin น่าจะชิว ยังไง Magneto ก็ดูดีกว่า ดึงมา1ใบดึงมาเป็นวูเบนครับ ยิงแบบ ยิง Scream โอ้โหวูเบนจาก7เหลือ-1เหลือจะเชื่อ แล้วไทเกอร์ออกตรงกลางแพ้กลางแต่ทางขวา ไหวชิวทางซ้ายชนะมา1เกือบไปหวัดเสียวจริง GG ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันในเกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็น The Ice Box และยิงมาที่ Kingpin เรียบร้อย ไม่เป็นไร คิดซะว่า turn 2เราไม่มีการเล่นอยู่ดี ตรงกลางเป็นโอ้โหมินิแลบอีก เล่นคลาเว่นไปก่อนแล้วกันนะฮะ มินิแลบเล่นทั้ง Kingpin ทั้งคลาเว่นไม่ดีเลย เพราะงั้น ค่อนข้างหนักแต่ไม่เป็นไร เป็นเบรดครับตัดวองเด็กอะไรอ่ะ เฮล่าที่ใส่วองกันเหรอ ลิมโบ7 turn ซะอีก อุ้ย Scream แน่นอน มี7 turn Scream ก็ดูดได้เยอะขึ้นนะฮะ ออลินวิงครับผมตัดไปได้คุณล่าไป ฟิลกับ Kingpin งั้นผม play นี้ให้ซิลโดดไปซ้าย buff ให้คลาวเว่นแล้วกันเนาะ Scream ยังไม่ได้ดูดเลยเพราะว่า ผมอยาก Spiderman ขวาไปซ้ายดิแต่เขาเล่นซ้ายอย่างเดียวเลย ผม Aero ป่ะลากเฮลคาวมาขวา อย่างไว้ Scream ได้ดูดแหละสวบมา2นี่ไง และ Kingpin โดดทับไป เฮลคาวตัวจิลิต คอลเลกเตอร์ซิลโดดไปขวาไม่เป็นไร ทิ้งเป็นอโพคาลิป เฮลคาวใช่ไหม turn 6แน่นอนว่า Magneto อยู่แล้ว ดูดเฮลคาวเข้ามาทางซ้าย ได้ไหมไม่รู้ เดี๋ยวผมจะโพลาริสดี Magneto ดีกว่าปะ แต่ Spiderman โพลาริสก็ไม่ใช่ play ที่แย่นะฮะ อ่ะ
Spiderman เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
ดึงออกมาแล้วโฮโรลาลิสลากเข้าไป ทางขวาเราน่าจะชิว ทางซ้ายก็เหมือนจะชิวเหมือนกัน เราเล่นแค่นี้ น่าจะไม่น่าจะแพ้อะไร ที่จริงทางซ้ายเราเล่นแค่ Magneto ใบเดียวก็พอวะ เราจะเป็น24 character ไม่น่าโตอีกได้ถึง4หรือเปล่า ผมกลัวเขามี Helicarrier ถ้ามี Helicarrier เขาจะได้การ์ดไปเท่าไหร่อ่ะ ผมกลัว Helicarrier เพนนี้แหละ การไม่ได้ move ไม่เป็นไร ผมเชื่อมั่นว่าเราไหว
เราคืออนาคต
แล้วเป็น Lady Sif ครับ ไม่มีการ์ดบนมือโอเค เกือบไป นึกว่ามี Helicarrier เกมนี้ชนะมาได้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันในเกมนี้ครับ เปิดมา location แรกเป็นเกาะ monster โอเคไม่แย่ ผมให้ด้าบ๊อบไปเลยแล้วกัน Ant-Man เป็น deck ซูหรือเปล่า โอ้ Mini Lab Mini Lab เนี่ยทำ deck move เล่นยากนะ แต่ Scream เล่นตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง move มาที่ Scream เนาะ ลิซ่าใน ongoing เหรอ ลิซ่าที่แลบด้วย สบาย โอ้โห negative zone ถ้าเราได้เป็นสเตรกก่อนอะสเตรกก่อน move ขวา เรา move ขวาไม่ได้ แถมเป็นตัวคอสโมคุมกำเนิดอีก หนัก เกมนี้หนักมาก ผมพูดเลย ว่าหนักจริง ผมเปิดหลังด้วยเหรอ จริงผมอยากเล่นสเตรกก่อนนะ เอา power อะ Scream ไม่ได้ move ไม่เป็นไรอะ เอา power ก่อนอะ เขาไปได้ ongoing ครับ โอเค ก็ต้อง Aero อะ ซึ่งผมไม่อยาก Aero ดึงเนโมมาเท่าไหร่ แต่ต้องทำ แล้วดึงไม่ได้ด้วยปะเนี่ย เพราะว่ามันดึงแฟนตาสติกไง สุดท้าย Scream ไม่ได้ move เลย แต่ผม Magneto ขวาได้ฮะ Magneto ขวาไหวปะ บวก0นี่บวก3ผมว่า Magneto ขวาพอมีภาพ ตรงกลาง Scream ไม่ได้โชว์แล้ว แต่ Magneto ขวา น่าจะไหว ดึงมา
เราคืออนาคต
Scream ได้แค่บวก2ไง ซึ่งไม่ไหวกับลิซ่านะครับ ทางซ้ายอะ เป็นครอ โอเค Scream ไม่ได้โชว์แต่ Magneto ได้โชว์เกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้นะเปิดมาด้วยเขาวิซูเวียส เรามี Scream turn 2พอจะอุ่นใจได้บ้างไหม โนแวร์ไม่แย่นะเพราะว่า Scream เราไม่ใช่เปิดตัวกัน Shadow King ได้ด้วยโนแวร์ เขาก็เล่นที่โนแวร์เหมือนกันไง และเป็น Scream เหมือนกันไง แต่เรามีโพลาริสไง ก็ดึงมา เราได้สวมก่อนหนึ่งที แล้ว turn 4เรายังมีสเตรกก่อน เผลอๆเขาเป็นโพลาริสเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อเป็นโฮปซัมเมอร์นะ อย่างนี้ผมอยากเล่น Spiderman อะ เพราะว่าไมล์ได้ลด cost แต่เธอหน้าเราเล่นสเต็กก่อน ผมกำลังคิดว่าถ้าเล่นสเต็กก่อน turn นี้ turn 5เราก็เป็น Spiderman กับซิลได้ turn 6ค่อยไมล์1 Energy ก็ได้ไม่แย่ สเต็กก่อนปัดโคบออกไปด้วยก็ดีมาก แต่ปัดเป็น Scream ไง เขาสเต็กก่อนเหมือนกันปัดโพลาริสไป Scream ได้สวมเหมือนกัน เขาได้แรมไง โอ้ Kingpin ก็อยากเล่นน่ะ ถ้าผม Kingpin Spiderman มาได้ไหมอ่ะ ผมว่าได้ ลุ้นกันตอนนี้แล้วเป็นเขาวิซูเวียสผมปิด emote ก่อนเพื่อความปลอดภัยทุกคน
Spiderman เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
ลากมากลางครับแล้วลากเป็นโฮปซัมเมอร์ด้วยสวยเลย Kingpin ป้าบโอ้ย โอ้ป้าบโอ้ย Kingpin เหยียบ โอเค เขาเป็นทีน่าฮะและเกวนพู โห จริงก็อันตรายพอสมควร Magneto เพปิด ถ้าผมเล่นซิลอะซิลผมโดดขวาได้ไง แต่ผมอยากเล่น Magneto มากกว่านะเพราะว่า ได้โฮปได้ Scream เราได้สวบอะ เป็นซะว่าเขาจะเล่นการ์ด2ใบให้ทีหน้าโต และเขาไม่ได้เล่นกลาง เป็นภู buff ด้วยไม่รู้ buff แรงไหมอ่ะ แต่ตรงกลางเราค่อนข้างนำนะ เราไปดูได้ไหม ผมไม่รู้ด้วยว่าเขามีเจี๊ยบหรือเปล่า เอาโชว์สูตรเดอะซิลเราชนะขวาได้ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือน จิตใต้สำนึกบอกให้เล่น Magneto Magneto แล้วกัน ได้ move ไหมคำถามของเราอะ ถ้าเขาเล่นเต็มอะก็คือ Magneto ไม่ดี แต่ถ้าเขาเล่นไม่เต็ม Magneto ก็ดี มีแค่นั้นเลยฮะ หวังว่าเขาจะไม่มีเจฟนะ แต่ที่เขาใส่โฮปซัมเมอร์อะมันน่าใส่เจฟเหมือนกันนะ โอเค เล่นไม่เต็มครับ โฮปซัมเมอร์ ดึงมา แล้ว Scream สวบ เขาเป็น Aero ครับ ตรงกลางเราตันไม่ดึง แล้วก็คิตตี้พรายเท่านั้น โอเค รอดตายไปได้อย่างหวุดหวิดเกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันครับผมในเกมนี้เลย เปิดมาด้วย White Hot Room มือนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราชนะ White Hot Room ยากมาก และอีกฝ่ายเป็นเต็กทำลาย โอ้โห ผมชนะเดอะลาฟแทนแล้วกัน ได้ไหมอะ แลบ ติงเกอร์เหรอสเตรกอนด้วยสเตรกอนก่อนแล้วกัน ไหนๆก็4G พอดี เขาเซเบอร์ทูธไงแต่เราสเตรกอนไง ดึง Activity 3 มาตรงกลางและ Scream สวบ ถ้าเป็นวูล์ฟเวอรีนนี่แจ่มเลยนะ เพราะว่าวูล์ฟเวอรีนจะ เบาลง ไปอีก2 แต่ Activity ก็ไม่แย่ฮะ0 power ผมเพลงนี้ป่ะ เธอหน้า Aero ได้ ถ้าซิลเราไม่โดดนะ โอเค เธอหน้าเรา Aero แอทูมาทำลายวูล์ฟเวอรีนครับ อ้าว และเกมเอ๋อไปเลย
พูดมาพอแล้วเพื่อน
โอเค เธอนี่ผม Aero อยู่แล้ว พร้อมกับซิลที่โดดด้วย เราเปิดก่อน เพราะฉะนั้นแอทูมาดึงมากลาง จริงก็ไม่ค่อยดีแหละ แต่เราอยากชนะเดอะลาฟนะฮะ เขาเล่นอะไรดีกว่าทางซ้าย ซิลโดดซ้าย นิมรอสครับ แต่แอทูมาไม่อยู่แล้วเสียใจด้วย อ้าว และซิลก็โดดกลับมากลางนะ ขอบคุณมาก โอเค ผม น่าจะเล่นอะไรออดเนาะ เพราะว่านิมรอสเขาจะได้ไม่ถูกทำลาย เผื่อเขาเล่นเป็นคาร์เนตเวนอมอะไรสักอย่าง ผมมอกกิ้งเบิร์ดขวาอยู่แล้ว น่าจะชิวๆ เกมนี้ ถึงในใจอาจจะแอบเล่น Magneto เพื่อให้ Scream ดูดก็เหอะ แต่อะไรออดชัวร์กว่านะครับ เรียบร้อยตามแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป่าฟู่พร้อมมอกกิ้งเบิร์ดเขาเล่นมาเป็นเนียอานิมแต่ไม่ได้ติดไง วูล์ฟเวอรีนออกไหนก็แพ้ปะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ แม่
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ใจหายแวบ ออกซ้ายซะด้วยเสมอซ้ายแต่กลางกับขวาเรานำไงเกมนี้ชนะมาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันในเกมนี้ครับ เปิดมา location แรกเป็น The Sandbar ไม่มีผลกับเรา เพราะว่าเราไม่ได้เสกการ์ดหรือเอาการ์ดจากที่อื่นมาอยู่แล้ว อยากได้ Scream คลิปขาย Scream ก็ต้องมี Scream สิ Kingpin โอเค แย่แล้ว เขาก็เป็น deck Scream เหมือนกัน คาโคอา โอเค Scream มาครับแต่ว่าแจม แต่เขาได้เล่น Kingpin เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะดิ มันยากตรงนั้นแหละ ทำให้ไม่อยากเล่นซิลด้วยอ่ะ ผม Spiderman ย้าย Kingpin สักหนึ่งที
Spiderman เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
โอ้แล้วออกขวาไปโดน Kingpin อีก โอเค สวบมาเหมือนไม่ได้เพิ่มเลย โดนลดอีกต่างหาก
Spiderman เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
แล้วสวบโดน Kingpin อีก เหลือจะเชื่อ เต็กก่อนแน่นอนนะ เอา buff จากคาโคอาครับ 7 power เขาก็สเตรกก่อนเหมือนกัน โดน Scream สวบ คือเราเพย์เดียวกันเลยอ่ะ แค่ผมไม่มี Kingpin อ่ะ ค่อนข้างหนักนั่นเนี่ย ไม่เป็นไร ถือว่าดู Scream ของเขาไปแล้วกัน deck เดียวกันนะมันเผลอๆเนี่ย แค่เราไม่ได้เล่น Scream เราไม่ได้เล่น Kingpin ก่อนอ่ะ ผมคลาเว่นโพลาริสปะ แย่มากนะที่จะโดนอะไรอ่อนอะ เพราะว่าเราเปิดก่อนยากเหมือนกัน Kingpin โพลาริสกลาง เอ้ยไม่ใช่คลาเว่นกับโพลาริสกลางไปเลยแล้วกันครับ ผมจะเปิดก่อนเพื่อเล่นอะไรออดได้ไหมอะ มันเพย์เดียวกันเลยแค่เราไม่ได้เล่น Kingpin นะครับ โอ้โหแล้วไม้ตัวทุบ้าเรียบร้อยเกมเนี้ยจบแล้ว เพราะว่าเรา move ด้วย ไมล์ใบนั้นก็ได้1 power ด้วยนะไอ้1 energy ด้วย เขามีการ์ด1 energy 13 power 1ใบบนมือ เราไม่ชนะแล้วนะ แต่ เพื่อให้เกมมันจบสวยๆผมไปดูให้ก็ได้ ยังไงซะเราไม่ชนะแน่ๆ ผมเล่น Alioth ไหนผมก็แพ้ ผมไม่เล่น Alioth ผมก็แพ้ ไม่มีภาพนะครับ เขาไม่ snap อะผมก็ไปดูกับเขา เขามากลางก็จบแล้ว เอาเป็น Cannonball เว้ย อย่างนี้เรา Alioth กลางนี่เรามีภาพปะไม่มีภาพอยู่ดีมาตัวเท่าบ้านน่ะเอาอะไรไปไหวอะ มาเกมนี้แพ้อยู่ดีนะฮะ GG ครับผม